ตาบอกว่า อาตอนแผ่นะครับ ให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสามโลกธาตุนะครับ หรือ เขาบอกว่าหนูนึกไม่ออกคือนึกหน้าเทวดาไม่ออก หรือนึกหน้าเจ้ากรรมนายเวรไม่ออก
ทำไม
คือมันต้องนึกยังไง
มันจะนึกออกได้ไง ไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรมันผู้ใดคือใคร แล้วเราเคยทำมันหรือเปล่าเคยฆ่าใครมั่งหรือเปล่า แล้วมันอยู่ภูมิไหนก็ไม่รู้อีก
ครับ
ไอ้ที่เขาแผ่แผ่ไปทุกวันนี้แผ่ให้ตัวเอง
อ๋อ
ให้ตัวเองมีบุญไง
ครับ
ตัวเองมีความเมตตาไงเออไปไหนก็ปลอดภัยคนมีเมตตานะ คือบางคนยังไม่เข้าใจเรื่องเจ้ากรรมนายเวรนะฮะ บางคนเขาก็ค่อยจะมีนะ บางคนก็มียุคปัจจุบันเนี่ยไปด่าเขาไว้ไปตีเขาไว้นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรละ
ครับ
<laughs> เราเคยฆ่าใครเขาไว้ไหมพวกสัตว์พวกมนุษย์ทั้งหลายในอดีตอ่ะ นั่นคือเจ้ากรรมนายเวรนะ ถ้าเราไม่ฝึกกรรมฐาน เราเดินทางไปที่ไหนก็ตาม ไปเจอมันมันตกภูมิอยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นสัมภเวสีเปรตอสุรกายตรงนั้นถามว่ามันจะเล่นเราไหม เล่น ถ้ามันเป็นเทวดาก็โอเคมันไม่ไม่เอาอะไร
ครับ
ถ้าเป็นมนุษย์ก็ไม่ไม่เจอกันแล้ว อาจจะเจอไม่เจอไม่รู้แต่ถ้ามันอยู่ข้างล่างล่ะ
อืม
นี่คือเจ้ากรรมนายเวรที่เรามองไม่เห็น
ครับ
ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน <laughs> ถ้าอยากรู้ก็ฝึกเอา
คือแผ่เป็นภาพรวมแล้วก็ไม่ต้องไปลังเลสงสัยในสิ่งที่เราแผ่ไปแล้ว
ใช่ หยุดซะตอนนี้
ครับ
หยุดทางโลกไง หยุดทางโลกคือการมาสวดมนต์เนี่ยมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ สวดบ่อยๆมันก็จะเบาใช่ไหม เบาแล้วมันก็จะย้อนไปดูชาติเนี้ย เราทำกรรมอะไรไว้มันอยู่ตรงนั้นแหละแต่เรานึกมันก็มีอาการนั่นแหละ มันก็จะย้อนได้ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยย้อนย้อนมาเรื่อยๆชาตินี้กับชาติที่แล้วมันก็ย้อนได้
ครับ
เพราะมันคนคนเดียวกัน
คนคนเดียวกัน
ใช่
อ๋อ
เพียงแค่เปลี่ยนหน้า บางคนก็เปลี่ยนเป็นหญิงมาเป็นชายมั่ง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
เปลี่ยนโดยกรรมนั่นแหละ
อย่างเวลาที่สวดมนต์แล้ว รอบไหนที่มันสวดมนต์แล้วมันเพลินเนี่ยหลวงตามันเพลินคือมันเพลินมากเลยทีนี้พอเวลามันเพลินมันลืมว่าเราต้องนึกอะไรคือมันมันเลยเพลินอย่างเดียวเลย
มันมันนึกไม่ออกหรอกมันเพลิน
ครับ
เหมือนคนเล่นไพ่นะไปคุยเรื่องอย่างอื่นมันไม่ไม่สน มันจะจ่ออยู่ในเนี่ย
สวดไม่หยุดไม่เหนื่อยไม่โอ้
ไม่ฮะไม่
ไม่อยากหยุดเลยครับ
ไม่ มันเพลิน
อืม ครับ
มันไม่อยากหยุด
จริงๆแล้ว ตอนเพลินนี่มันต้องเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงหรือปล่อยให้มันเพลินไปอย่างนั้น
เดี๋ยวมันก็คิด
เดี๋ยวก็คิดออก
ใช่ ทีนี้เริ่มคิดเริ่มเอามาเป็นประโยชน์แล้ว
ครับ
เริ่มแทงไปตาม งานตามธุรกิจตามอะไรต่อมีอะไร เพราะเพลินมากๆแล้วมันจะนิ่ง จิตมันนิ่งมันพัก
ครับ
อารมณ์มันเบา
เหมือนเพลินไปเรื่อยๆก็เริ่มหยุดคำสวดไม่อยากสวด
ถูก ถ้าย้อนลงมาหน่อยนะ จะยินเสียงอะไรอยู่เนี่ยนะนั่นเริ่มคิดละ
อ๋อ
เริ่มเริ่มแผ่
ครับ
เริ่มเอาพลังงานที่มาที่เราเนี่ยไปตามเป้าหมาย
อืม
อย่างตู้นี่ก็ ทำธุรกิจอะไรอะ
ครับ
สร้างอะไรอะ
ครับ
สร้างกุฏิก็จะแผ่ไปตาม เทพพรหมทุกทุกชั้น ที่เคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในอดีตโน่น
ครับ
ตอนเนี้ย
อืม
จากเทพพรหมก็จะมาดึงมนุษย์อีกที ที่เป็นญาติเขาอ่ะ
ก็ไปเรียกคนมาช่วย
โอ้ญาติเราเยอะนะชาตินี้ก็เยอะชาติที่แล้วก็เยอะ
ครับ
บางคนเนี่ยญาติเยอะจริงๆนะ <laughs> มีลูกหลายคน
ครับ
มีญาติหลายคน แต่ชาตินี้บางคนก็มีน้อยบางคนก็มีมากนั่นคือญาติเรานะ
อืม
เราอาศัยเขาได้นะเวลาเราแผ่แผ่เขาอะเขาเป็นเทวดาเนี่ยเขาจะรู้ว่าเราเป็นญาติเขา
ญาติเราก็มีเป็นเทวดาเทพพรหมเยอะแล้ว
เอาบางคนเยอะนะ แต่บางคนมันก็จะมีอยู่ข้างล่างหมด
โอ้
<laughs> ช่วยผมช่วยไม่ได้หรอกเพราะ เพราะมันอยู่ข้างล่างหมดเลย
ครับ
คือชีวิตทำแต่ความไม่ดีไงมันก็อยู่ข้างล่างนะ
เราจะดูยังไงครับหลวงตาว่าคนไหนมีมีพวกเยอะมีพวกเป็นเทพพรหมเยอะอะไรเงี้ย
เวลาสวดนะ คนไหนที่มี อะไรมาเกาะมั่งนะหลังหนักๆนั่นนะพวกมีความทุกข์มาก
อ๋อ
ญาติมีทุกข์
ญาติเป็นทุกข์
ใช่
ครับ
มาเกาะหลังเกาะ สวดอึดอัดประมาณเนี้ย
อ๋อ
<laughs> ถ้าคนไหนสวดแล้วโล่งๆญาติญาติอยู่ข้างบน
ครับ เพราะสวดที่เดียวกันสวดพร้อมกันแต่บางคนก็อึดอัดบางคนก็สวดเพลินสบาย
ใช่ อึดอัดเพราะเขา น้อมมาเอาบุญกับเรา
น้อมมาเอาบุญ
มาเอาบุญ ทีนี้เขาไม่มีเลยอ่ะ เขามีแต่ความทุกข์ เรามันก็เลยทำให้เราอึดอัดเราก็ต้องพยายามสวดไปเรื่อยๆไม่นานเขาก็จะเริ่มเบาเราก็เริ่มเบาเพราะเขาได้ได้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราหยุดสวดเนี่ยเขาก็ไม่ได้นะ
ครับ อืม แล้วอย่างเวลา ขับรถนะครับหลวงตาเขาบอกก็ ขับไปปกตินะครับทีนี้พอผ่านบางที่มันก็หาวแบบหาวไม่หยุดเลย เขาเลยสงสัยว่าไอ้ตอนที่เขาหาวเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาอยู่ในรถหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยทำไมมันถึงหาวแค่บางจุดหรือว่าเขาขึ้นมาแล้วหรืออะไรเงี้ย
เขาสาธุเขาน้อมเอากับเรา มันเป็นคลื่นของความรู้สึก ใช่ไหม
ครับ
ความรู้สึกอ่ะ อย่างอย่างวิญญาณเขาขอเราเนี่ยขอหน่อยเนี่ยมา เราสัมผัสปั๊บเราจะจะหาวบางคน
หาวหูหาวแบบน้ำหูน้ำตาไหลหาวแบบโอ้โหครับ
หาว เออ พอเลยไปแล้วก็ไม่หาวแล้ว
อ๋อ
ประมาณนั้นนะ
ครับ
บางคนก็จะเห็นนะ เห็นด้วยหางตาประมาณนี้
แวบแวบ อืม
บางคนก็ขนลุกนะฮะ อาการไม่เหมือนกัน รีบแผ่รีบนึกถึงหลวงปู่แล้วแผ่
อาการอะไรก็แล้วแต่
แผ่อย่างเดียว
แผ่อย่างเดียว
ฝัน ตอนฝันตื่นขึ้นมาก็แผ่ย้อนหลังอีก
ครับ อืม